มื้อนี้ช่างภาพหลายครับ พี่น้องอาจจะเห็นบ่ชัดนะครับ หลบไปหยัง โอ้ ตะเว็นส่องตา ตะเว็นส่องตาครับพี่น้อง
ตาย
มาแล้วครับ รับมีดดาบมาแล้ว อย่าไปอยู่ใกล้นะ เราควงดาบมาเด้บัด
ไปอยู่พุ่น เพราะมันเป็นเครื่องสีดมันสิโค้งไกล
หลบเด้อ เขาเอาอีหลีเอาดิหลบเด้อ
นั่งลงนั่งลง หลังจากนางสีดา ไปขอดาบสิทธิ์ กับหลวงปู่
พระครูสิริธรรมโกวิท
ครับ
เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง ครับมีคนมีของดี
นี่แหละครับนกหัสดีลิงค์ครับ
แท่งแล้วครับ ตัว เลือดแตกมาแล้วครับเลือดแตกมาแล้ว นี่แหละครับมองที่ตายครับนี่คือตอน หลายๆคนแท่งนี่แหละครับนี่ บ่รอดครับพี่น้องครับ หอมน้ำแดง
บอกเขาลบเลยผู้อยู่ทางไหน
ทางหลวงคือหอมครับแก
<laughs>
คือหอมครับแกทางหลวง
เขาเสียงเขาได้ยิน
เรื่องต่างๆก็เป็นเรื่องสมมุติแหละครับพี่น้องครับ เป็น
แล้วแต่คนเสียครับ
แมนครับ
ส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อ ตั้งแต่โบราณที่ผ่านมานะครับพี่น้อง
เออ คนนะพี่น้องเลือดไหลออกมาหมด
มันเป็นบ่ายที่ยังไม่กลัว
รับตามุก
โอ้แตกว่าข้อพุ่น
โอ้
เลือดแตกเลือดแตกพี่น้องเห็นว่าเห็นว่า เลือดแตกออกมาเลือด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  ขอความชื่นชมยินดี ปรบมือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานวัดดอนเกลือนะครับ นำโดย
ขี้แตกแล้ว
สายทอง ท่านพระครูสิริสารโกวิท ท่านพระอาจารย์เลขา
โอ้ย เจ้าบอกข้อยไปฮับจังได๋ เพิ่นไปญาติเอาหมดหรอก
นกขี้แตกแล้วครับทางพี่ พี่น้องแล่นวุ่นเลยครับบาดนี้
ผู้สืบสานตำนานนกหัสดีลิงค์ครับ สภาพเป็นไงลงไปเด้อ ลงค่าเจ็บอยู่
สนิท สนิทแล้วครับ
เจ็บเจ็บใจออกจากหน้าออกปาก
บ้านนี้เลยครับเนี่ยครับ
เริ่มแล้วครับ ด้านหลังกำลังเจ็บ กำลังปวด กำลังทรมาน กำลังสิขี้แตก ขี้แตก เป็นพันพันหาร ในบ้านเมืองเฮาอุดมสมบูรณ์
เอาครับ ตอนนี้แล้วครับพี่น้องครับ ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ